จริยาพาตำพายำวันนี้เรามาพบกับ เมนูยำมะระปลาแกะ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนวิธีทำฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ มะระที่เราใช้เราจะใช้มะระขี้นก จะปลูกเองหรือซื้อตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้ นำมะระขี้นกต่อจานเราจะใช้ประมาณ 5-6 ผล เรานำมา ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออก ถ้าเมล็ดมันแก่หรืออ่อนเราเอาออกให้หมดนะคะ เราจะเอาเฉพาะในส่วนของเนื้อมะระขี้นก แล้วใน1ผลเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้มะระขี้นกยำใน ส่วนของมะระสด พอเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้แล้ว เราจะเอามะระขี้นกไปแช่ในน้ำเย็นสัก10นาทีจะทำให้มะระกรอบ ในส่วนของปลาแกะที่เราใช้วันนี้เราจะใช้ในส่วนของ ปลาสลิดแดดเดียว 1 จานเราจะใช้1ตัวขั้นต่ำหรือใครจะใช้มากกว่านั้นก็ได้ แต่1ตัวกำลังพอดี นำปลาสลิด ไปทอดในน้ำมันปาล์มให้เหลืองกรอบ เราจะทอดด้วยไฟปานกลางจนผิวของปลา แลดูเหลืองได้ที่ แต่ไม่ต้องกรอบมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแกะ เฉพาะเนื้อปลา หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของท้องปลามันยังนิ่มอยู่ เราจะเอาเนื้อปลาที่แกะไปทอดซ้ำอีกรอบ ก็จะทำให้ปลาแกะของเรากรอบแล้วไปยำอร่อย เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกัน ก็จะมีพริกชี้ฟ้า กระเทียม พริกขี้หนู สูตรนี้จะเปรี้ยวจากมะม่วงเบา รสชาติจะกลมกล่อม ใช้เฉพาะเนื้อมะม่วงเบา แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกัน ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว พริกขี้หนู น้ำอุ่น น้ำเปล่า เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสถ้าเกิดใครต้องการ นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นให้ละเอียด ในการทำ1ครั้งจะได้น้ำยำที่ใช้ได้กับหลายจาน แล้วเราก็เก็บไว้ทำหลายๆจานได้ สำหรับในการยำ1จานเราจะใช้น้ำยำที่ 100 ml ที่เหลือเราสามารถเก็บใส่ภาชนะแล้วก็ไว้ทำยำอย่างอื่น ถ้าเก็บในตู้เย็นก็ได้ประมาณ1อาทิตย์ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนของน้ำยำ กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนู หั่นนิดหน่อย ใส่มะระที่เราพักจากน้ำให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็นำปลาแกะที่เราทอดไว้นำมาคลุก เพียงแค่นี้รสชาติของแต่ละจานเราจะคงที่ สามารถกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้ หรือใครจะนำสูตรนี้ไปปรับกับใช้ทำเป็นข้าวหน้าปลาแกะราดด้วยน้ำยำนี้ได้เลย แล้วพบกับเมนูตำยำในช่องของเราได้ใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วพบกับจริยาพาตำพายำในเมนูถัดไป